สวัสดีครับ อู่งามเจริญออโต้แอร์นะครับผม ครับโดยช่างทำเนียบโคจรนะครับผม วันนี้มาซ่อมซันรูฟ HRV นะครับ รถคันนี้ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ คันนี้หลังจากซ่อมเสร็จแล้วนะครับ แต่เราอาการให้ฟังก่อนนะครับ คันนี้อาการคือ อ่าคานหล่นนะครับ คานหล่น อ่าม่านย่นกดแล้วไม่ขยับนะครับ อันนี้หลังจากซ่อมเสร็จแล้วนะครับ งานจะออกมาประมาณนี้นะครับผมผ้าก็จะตึงกลับมาใช้งานได้ปกติเช่นเคยเลยนะครับ อ่า อันนี้หลังคาปิดเปิดได้ปกตินะครับ คันนี้ใช้เวลาซ่อมนะครับ ชั่วโมงครึ่งนะครับ มาบริการนอกสถานที่นะครับ ท่านใดนะครับที่ใช้ HRV นะครับ ประสบปัญหาเรื่องคานหล่นม่านย่นนะครับ กดแล้วไม่ขยับนะครับผม ลูกค้าสามารถเรียกใช้บริการได้นะครับ ทั้งบริการทั้งในและนอกสถานที่นะครับ บริการถึงที่เลยครับ งบประมาณไม่แพงนะครับ งบไม่เกิน ห้าพัน นะครับผม ตอนนี้ซ่อมงบไม่เกิน ห้าพัน อ่าหากท่านใดนะครับจะสอบถามนะครับ แอด ไอ ดี ไลน์เลยนะครับ หรือหมายเลขโทรศัพท์นะครับ ศูนย์ เก้า สอง เก้า แปด เจ็ด สอง สี่ เจ็ด หนึ่ง ครับ ศูนย์ เก้า สอง เก้า แปด เจ็ด สอง สี่ เจ็ด หนึ่ง นะครับ แล้วก็ตัวนี้สามารถยกกระดกได้นะครับ อันนี้ลองลองยังไม่ประกบ อ่า ตัวนี้หลังคาก็จะยกขึ้นนะ กระจกใสตัวนี้ก็จะยกขึ้นนะครับ เนี่ยจะยกกระดกขึ้นแล้วก็จะเลื่อนผ้ามาออกนิดนึง อ่า ประกอบเหมือนเดิม อันนี้งานก่อนเทสก็ลองหลายรอบอยู่นะครับว่า อ่า จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมไหมโอกาสที่ จะกลับมาเหมือนเดิมค่อนข้างน้อยนะครับผม ครับ เพราะว่าเราแก้ที่ต้นเหตุเลย ใช้อะไรเดิมนะครับผม อันนี้ใช้อะไรเดิม ม่านเดิม นะครับ พร้อมทั้งอุปกรณ์ที่ จะต้องเปลี่ยน แต่เราไม่เปลี่ยนนะครับ ใช้ อะไรเดิมมา modify กลับมาใช้งานได้ทนทานกว่าเดิม แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ รับประกันได้ สอง ปีนะครับ ร้านเปิดทุกวันนะครับ ศูนย์ เก้า สอง เก้า แปด เจ็ด สอง สี่ เจ็ด หนึ่ง นะครับผม โดยช่างทำเนียบนะครับ รับประกัน สอง ปีครับผมฝากด้วยครับ ร้านเปิดทุกวันนะครับ หากไม่สะดวกมาจริง สามารถ เรียกใช้บริการนอกสถานที่ได้นะครับ สวัสดีครับ